คุณผู้ชมครับ นี่คือจุดสิ้นสุดของยุคสมัย เสียงยืนยันจากค่ายซ่อมเสียง ดังยิ่งกว่าเสียงท่อไอเสียในสนามแข่ง Yamaha กำลังจะทอดทิ้งจิตวิญญาณของตนเอง ด้วยการเปลี่ยนจากเครื่องยนต์ สี่ สูบเรียง อันเป็นเอกลักษณ์ มาใช้เครื่องยนต์ V สี่ ในปี สองพันยี่สิบหก นี่ไม่ใช่แค่การอัปเกรดทางเทคนิค แต่มันคือการสิ้นสุดของยุคสมัย คือการปิดตำนานเครื่องยนต์ที่เป็นดังหัวใจและสร้างชื่อเสียงให้กับพวกเขามาอย่างยาวนาน เครื่องยนต์บล็อกนี้คืออาวุธคู่กายที่ส่งนักบิดระดับตำนาน อย่างวาเลนติโน รอสซี่ ฮอร์เก้ ลอเรนโซ และฟาบิโอ กวาตาราโร ขึ้นสู่บัลลังก์แชมป์โลกมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน มันคือสัญลักษณ์ของความนุ่มนวล การเข้าโค้งที่เฉียบคม และความสมดุลที่ยากจะหาใครเปรียบ อะไรคือเหตุผลที่แท้จริงที่บีบให้ Yamaha ต้องทิ้งมรดกที่สร้างชื่อเสียงมานานหลายทศวรรษ และการเดิมพันครั้งใหญ่นี้จะนำพาพวกเขากลับสู่บัลลังก์แชมป์ได้จริงหรือ ก่อนที่เราจะมองไปข้างหน้า เราต้องย้อนกลับไปทำความเข้าใจมรดกอันยิ่งใหญ่ที่เครื่องยนต์สี่สูบเรียงได้ทิ้งไว้เบื้องหลัง เครื่องยนต์สี่สูบเรียงไม่ได้เป็นเพียงแค่ชิ้นส่วนทางวิศวกรรม แต่มันคือรากฐานสำคัญของเอกลักษณ์การแข่งขันของ Yamaha ความสำเร็จของ Y Z R M หนึ่ง ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ MotoGP อย่างไม่มีวันลบเลือน และนี่คือตัวเลขที่พิสูจน์ถึงความยิ่งใหญ่ของมัน จำนวนกรังปรีที่ลงแข่งขัน สี่ร้อยยี่สิบเก้า รายการ จำนวนชัยชนะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครั้ง จำนวนการขึ้นโพเดียม สามร้อยห้าสิบสอง ครั้ง จำนวนแชมป์ประเภทนักแข่ง แปด สมัย จำนวนแชมป์ประเภททีม เจ็ด สมัย จำนวนแชมป์ประเภทผู้ผลิต ห้า สมัย จำนวน MotoGP Triple Crown ห้า สมัย ความสำเร็จเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาเพราะโชคช่วย แต่มาจากคุณลักษณะเด่นที่ทำให้ Y Z R M หนึ่ง แตกต่างจากคู่แข่ง ความนุ่มนวลและเสถียรภาพในการเข้าโค้ง ด้วยเพลาข้อเหวี่ยงที่ยาวกว่าเครื่องยนต์ V สี่ ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าโมเมนต์ความเฉื่อยที่สูงกว่า หลักการนี้คล้ายกับการที่นักไต่ลวดกางแขนออกเพื่อรักษาสมดุล เพลาข้อเหวี่ยงที่ยาวกว่าของสี่สูบเรียง ก็ทำหน้าที่คล้ายกัน ทำให้ตัวรถนิ่งและมั่นคงอย่างน่าเชื่อเมื่อพับเข้าโค้ง ให้ความรู้สึกที่นักวิเคราะห์เรียกว่า Buttery Smooth Through a Corner หรือนุ่มนวลราวกับก้อนเมยเลยทีเดียว การเข้าโค้งที่เหนือกว่า ความเสถียรนี้เองที่เปิดโอกาสให้นักแข่งสามารถสร้างลายการขับขี่แบบ U-line ที่กว้าง และใช้ความเร็วในโค้งได้อย่างเต็มที่ พวกเขาสามารถ swoop pass through a corner หรือพุ่งผ่านโค้งไปได้อย่างรวดเร็ว ในขณะที่คู่แข่ง V สี่ กำลังชะลอเพื่อเลี้ยวในมุมที่แคบกว่า ความเป็นมิตรต่อนักแข่ง คุณสมบัติทั้งหมดนี้รวมกันทำให้ Y Z R M หนึ่ง เป็นรถที่ควบคุมง่าย ไม่ดื้อดึง และไม่สร้างความเหนื่อยล้าให้กับนักแข่งในการขับขี่ระยะยาว ทว่าแม้จะมีประวัติศาสตร์ที่สวยงามและคุณงามความดีมากมาย แต่โลกของ MotoGP ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ก็ได้เผยให้เห็นจุดอ่อนที่ไม่อาจมองข้ามไปได้อีกต่อไป
ในยุคที่ วี โฟร์ ครองความยิ่งใหญ่ในสนามแข่ง Yamaha ต้องเผชิญกับความจริงที่โหดร้ายว่า การยึดติดกับมรดกเดิมกำลังทำให้พวกเขาเสียเปรียบมากขึ้นได้เรื่อย ไม่ใช่แค่เรื่องพละกำลังบนทางตรงเท่านั้น แต่เป็นความเสียเปรียบเชิงโครงสร้างและพลศาสตร์ ที่ฝังรากลึกเกินกว่าจะแก้ไขได้ด้วยการปรับจูนเล็กๆ น้อยๆ เครื่องยนต์สี่สูบเรียงนั้น มีขนาดที่กว้างกว่าโดยธรรมชาติทำให้พื้นที่หน้าตัดของตัวรถกว้างขึ้น ซึ่งเป็นฝันร้ายสำหรับยุคที่อากาศพลศาสตร์ คือหัวใจสำคัญของการแข่งขัน ในทางตรงกันข้าม เครื่องยนต์ วี โฟร์ ที่แคบกว่า ช่วยให้ทีมวิศวกรสามารถทำให้ทุกอย่างแคบลง และมีพื้นที่สำหรับการติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้มากขึ้น ดังที่แม็กซ์ บาโตลินีผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคของ Yamaha ยอมรับว่า Aerodynamics คือหนึ่งในประเด็นใหญ่ลำดับแรก ๆ ที่ผลักดันการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ เพลาข้อเหวี่ยงที่ยาวของเครื่องยนต์สี่สูบเรียงแม้จะให้ความเสถียรแต่ก็ต้องแลกมากับความขี้เกียจและเปลี่ยนทิศทางได้ช้ากว่า ในทางตรงกันข้าม เพลาข้อเหวี่ยงที่สั้นและกระทัดรัดของ วี โฟร์ ทำให้ตัวรถสามารถพลิกจากซ้ายไปขวาได้อย่างง่ายดายมากขึ้น นี่คือข้อได้เปรียบมหาศาลในการต่อสู้ระยะประชิด การเปลี่ยนลายเพื่อแซงในโค้งที่แคบลง หรือที่เรียกกันว่าเป็นรถที่ดีกว่าสำหรับการต่อสู้นั่นเอง นี่อาจจะเป็นปัญหาที่เรื้อรังที่สุดของ Yamaha มาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นั่นคือการขาดการยึดเกาะที่ล้อหลัง โครงสร้างของเครื่องยนต์ วี โฟร์ ที่มีลูกสูบอยู่ด้านหลัง ช่วยกระจายน้ำหนักไปยังล้อหลังได้ดีกว่าโดยธรรมชาติ ส่งผลโดยตรงต่อการยึดเกาะขณะเร่งออกจากโค้ง ปัญหานี้ยิ่งเลวร้ายลงไปอีก เมื่อวิวัฒนาการของยางมิชลินในปัจจุบัน มุ่งไปในทิศทางที่เอื้อประโยชน์ต่อรถ วี โฟร์ มากขึ้น ซึ่งเป็นส่วนใหญ่ของกริดสตาร์ททำให้ Yamaha ไม่เพียงแต่เสียเปรียบเชิงกลไกเท่านั้น แต่ยังกำลังต่อสู้อยู่ผิดข้างของวิวัฒนาการทางเทคโนโลยีในสนามแข่งอีกด้วย หลายคนอาจเข้าใจผิดว่า วี โฟร์ มีแรงบิดมากกว่า แต่ความจริงแล้วมันเป็นเรื่องของลำดับการจุดระเบิด และจังหวะของแรงบิดที่แตกต่างกัน ซึ่งช่วยให้ยางหลังมีโอกาสค้นหาการยึดเกาะได้ดีกว่า ก่อนที่พละกำลังมหาศาลจะถูกส่งลงมาเต็มที่ บาโตลินียืนยันเรื่องนี้ว่าด้วยเครื่องยนต์สี่สูบเรียงในปัจจุบัน คุณไม่สามารถสร้างกราฟแรงบิดที่มีรูปร่างเหมือนกับกราฟแรงบิดของ วี โฟร์ ได้ เมื่อรวมจุดอ่อนเหล่านี้เข้าด้วยกัน จะเห็นภาพชัดเจนว่าการยึดติดกับเครื่องยนต์สี่สูบเรียงก็เปรียบเสมือนการลงสนามด้วยอาวุธที่เสียเปรียบคู่แข่งในทุกทิศทาง และนั่นคือเหตุผลที่นำไปสู่การเดิมพันครั้งใหม่ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Yamaha การเปลี่ยนมาใช้เครื่องยนต์ วี โฟร์ ไม่ใช่เพียงแค่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่เป็นกลยุทธ์ระยะยาวที่มองการไกลไปถึงอนาคตของ MotoGP โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเปลี่ยนแปลงกฎกติกาครั้งใหญ่ที่กำลังจะมาถึง เหตุผลเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญที่สุดคือ การเตรียมความพร้อมสำหรับกฎกติกาใหม่ในปี สองพัน ยี่สิบเจ็ด Yamaha รู้ดีว่าพวกเขาแทบไม่มีประสบการณ์กับเครื่องยนต์ วี โฟร์ เลย การนำรถ วี โฟร์ ลงแข่งในฤดูกาล สองพันยี่สิบหก จึงเปรียบเสมือนการลองของและเก็บข้อมูล เพื่อให้มีความพร้อมสูงสุดเมื่อต้องพัฒนารถคันใหม่สำหรับยุค สองพันยี่สิบเจ็ด การเริ่มต้นพร้อมกับคู่แข่งโดยไม่มีประสบการณ์ใด ๆ เลยนั้น เสี่ยงเกินไปสำหรับทีมที่ตั้งเป้าหมายไว้ที่ตำแหน่งแชมป์โลก กระบวนการพัฒนาได้ดำเนินอย่างเข้มข้นภายใต้ชื่อรหัส Plan V ซึ่งสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในวิธีการทำงานของ Yamaha พวกเขากำลังขยายฐานวิศวกรรมในยุโรปอย่างมีนัยสำคัญที่มิลานอิตาลี สร้างกระบวนการพัฒนาแบบสองซีกโลกระหว่างอิวาตะและมิลาน โดยฐานที่อิตาลีกำลังสร้างแผนกอากาศพลศาสตร์ขึ้นมาใหม่ตั้งแต่ต้น และทำงานร่วมกับพันธมิตรคนสำคัญอย่างดาลาร่าและลูกามาโมรินี อดีตนักออกแบบเครื่องยนต์ เอฟ วัน ของเฟอร์รารี่ นักทดสอบอย่างอันเดรียเดวิซิโอและออกัสโตเฟอร์นันเดส รับหน้าที่สำคัญในการเก็บข้อมูล ซึ่งเฟอร์นันเดสได้เปิดเผยว่าทีมวิศวกรกำลังใช้ข้อมูลเหล่านี้ เพื่อสร้างแพ็กเกจ วี โฟร์ ที่แท้จริงสำหรับอนาคต เพราะรถที่ทดสอบกันอยู่ในตอนนี้ยังไม่ใช่เวอร์ชั่นที่สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Don't forget we still don't have an engine เขากล่าวไว้ ทาคาอิโร่ซูมิ ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายพัฒนากีฬามอเตอร์สปอร์ต ได้ตอกย้ำถึงความเชื่อมั่นในทิศทางใหม่นี้ว่า วี โฟร์ คือบทใหม่สำหรับ Yamaha ที่มีผสมผสานกับจิตวิญญาณความท้าทายของเรา เข้ากับ ดี เอ็น เอ ของการแข่งขัน และโซลูชันทางเทคนิคที่จำเป็นสำหรับการต่อสู้ในระดับสูงสุด แต่เส้นทางสู่ความสำเร็จนั้นไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ Yamaha ต้องเผชิญกับความท้าทายอะไรบ้าง ในการปั้น วี โฟร์ ให้กลายเป็นผู้ชนะ การตัดสินใจประวัติศาสตร์ของ Yamaha คือการยอมแลกความนุ่มนวลที่คุ้นเคย กับความดุร้ายที่จำเป็น เพื่อกลับมาต่อสู้ในระดับสูงสุดอีกครั้ง มันคือการยอมรับความจริงและก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้สร้างทั้งความหวังและความกังวลในหมู่แฟนๆทั่วโลก แฟนๆ บางส่วนกังวลว่า Yamaha จะสูญเสียความสามารถในการเข้าโค้งอันเป็นเอกลักษณ์ไป ในขณะที่อีกหลายคนตื่นเต้นกับความหวังที่จะได้เห็นรถของพวกเขา สามารถต่อสู้บนทางตรงยาวได้เป็นครั้งแรกในหลายปี ทาคาอิโร่ซูมิได้กล่าวถึงการเดินทางครั้งนี้ว่า มันคือการผสมผสานระหว่างจิตวิญญาณความท้าทายของ Yamaha เข้ากับ ดี เอ็น เอ ของการแข่งขัน เพื่อมอบความรู้สึกคันโด หรือความตื่นเต้นเร้าใจอย่างขีดขีดสุดให้กับแฟนๆทั่วโลกอีกครั้ง มันคือการเดิมพันทุกสิ่งทุกอย่างบนโต๊ะ คือการเผาตำราเล่มเก่า เพื่อเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ คุณล่ะครับ คิดว่าการเดิมพันครั้งประวัติศาสตร์ของ Yamaha จะจบลงด้วยชัยชนะที่หอมหวาน หรือจะเป็นเพียงฝันร้ายที่ต้องจดจำฤดูกาล สองพันยี่สิบหก เท่านั้น ที่จะให้คำตอบกับเราได้